ดร.เอเขากำลังทำการวิจัยเขาอยู่นะครับ สามเขานะพี่น้องคือสอมเขานะครับภาษากลางเป็นว่า
อีสานอินดี้
พี่น้องหลังจากลกแล้ว ปาด ปลายใบออกแล้วนะครับมันจะได้เป็นมัดนี่พี่น้อง บางคนก็เคยเห็ดนะครับ บางคนก็ บ่มีโอกาสได้เห็ดนะครับ เอามาเบิ่งวิธีการ ดำนะครับ ซ่อมแซมเขาหรือสามเขาภาษาอีสานนะพี่น้อง วันนี้บ่เกิดนะครับ แต่ว่าศัตรูเขากันหลายคือกันนะพี่น้อง เขาสิเฮ็ดจังใด มันใส่สารเคมีหลายๆก็บ่ดีต่อ ดินบ่ดีต่อสุขภาพเจ้าของอีก ในระยะยาวนะครับ นี่ครับผม ท่านด็อกเตอร์ของเราครับผม ทำการลงหน้านะพี่น้อง ดำหน้า สามเข่าซอยกัน
ที่เกิดวะเนาะ
ได้ป่ะหัวหน้า
ที่เกิดวะเนาะ
เกิดครับผมว่าอยู่ดอก
มุนเอกลงเลยครับผม
มุนเน็กนะครับ คิดพอตะกี้นะครับ ให้หน้าบ่พอบ่ซ้ำกันปานใดหม่องโน่นก็มีนะครับ หม่องน้ำก็มี หม่องโน่นๆเนี่ยใช่ไหม ปักเอาเป็นหูก่อนเป็นหลุมก่อนนะครับ ค่อยสิ เอาต้นกล้าต้นเขาลงไปปักเลย เพราะฉะนั้นว่าอยู่โป่งเขาก็
โอ้ผมมือเลย
จังข้างบ้างนะครับเป็นก็เรียนว่างได้ก่อน มันสิจังเดียว มันสิจังซึ่งว่าจะเป็นเล็บครบอีกแล้วครับดินเขาหลายๆก็บ่ดีนะพี่น้อง ส่วนวิธีการ นี่ครับผม ช่วงนี้ก็แรงๆแล้วนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆเขาสู่แดดบ่ค่อยไหวเขาก็เว้นช่วงระยะเอาเนาะพี่น้อง บางคนบอกว่าดำย่ำได้ก็ได้ตัวหน้าเจ้าของมาท่านนะ คนก็ ไต่ไฟหน้าไฟใช้ดำย่ำขึ้นก็มีนะครับ คือหลีกเลี่ยงแสงแดดอากาศร้อน พลังงานก็สิเบิดหน่อยก็ย่ำมือเว้น นะครับทึ่งดับทึ่งตามเขาทึ่งลกหญ้านะครับ <laughs> เอาพี่น้อง ไปพบพ้อกัน ตอนไหมนะครับ นี่ครับ อากาศตรงไงตรงหน้านะครับ ทางทิศบ้านนะครับ ตะวันอยู่ทางนี้นะครับพี่น้อง แห้งขาวๆก็จะเป็นวัดนะพี่น้องเนาะ คน ตกใส่ให้หน้าก็เริ่มมีน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเขียวเบิดพี่น้อง ทั้งเขาทั้งหญ้า เขียวใส่กันอยู่เนาะ นี่ว่าสามเขานะครับพี่น้อง ดอกเตอร์เขากำลัง ทำการวิจัยเขาอยู่นะครับ มาสามเขานะพี่น้องคือซ่อมเขานะครับภาษากลางเพิ่นว่า พบพ้อกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องตอนหน้าคลิปหน้านะครับ ฝากช่องไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามไว้แน่ ให้เป็นกำลังใจให้ ลูกหลานเฮ็ดคลิปวิถีบ้านเฮาให้เบิ่ง พี่น้อง ผู้เห็นงานอยู่ทางไกล เห็นคลิปเห็นหยังแล้วคิดฮอดบ้าน นะครับคิดฮอดวิถี ที่เฮาเคยผ่านมานะครับหรือว่า วิถีที่อยู่คู่กับชาวอีสานเฮานะครับ สวัสดีหลายๆครับผม
อีสานอินดี้